ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีเด็กผู้หญิงอาศัยอยู่กับคุณยาย เธอชื่อหนูนิดเป็นเด็กขยัน ชอบช่วยเหลือคุณยายทำงานบ้านทุกวัน ไม่ว่าเก็บกวาดบ้าน ล้างจานหรืองานอื่นๆ เธอทำด้วยความเต็มใจเสมอ วันหนึ่งคุณยายล้มป่วย หนูนิดเป็นห่วงมาก เธอพยายามทำทุกอย่างเพื่อดูแลคุณยาย แต่ยายก็ยังไม่ดีขึ้น ชาวบ้านบอกว่ามียาสมุนไพรหายากอยู่ในป่าลึก ซึ่งสามารถช่วยรักษาคุณยายได้ แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปเพราะมีสัตว์ป่าน่ากลัวและเส้นทางที่อันตราย หนูนิดตัดสินใจออกเดินทางไปหาสมุนไพรเพื่อนำมารักษาคุณยาย แม้จะกลัว แต่เธอไม่ยอมแพ้ เพราะเธอรักและกตัญญูต่อคุณยายมาก ระหว่างทางหนูนิดได้พบกับนกเหยี่ยวและกระรอกที่บาดเจ็บ หนูนิดจึงหยุดช่วยทำแผลให้มัน กระรอกน้อยซาบซึ้งและบอกเธอว่า หนูนิดเป็นเด็กดี ข้าจะช่วยนำทางเจ้าไปที่ต้นสมุนไพรเอง แต่เมื่อหนูนิดจะเก็บสมุนไพร งูตัวใหญ่ก็เลื้อยออกมา หนูนิดตกใจมาก ทันใดนั้นเอง นกเหยี่ยวตัวใหญ่ที่หนูนิดเคยช่วยไว้ก็บินลงมาไล่งูไป นกเหยี่ยวกล่าวว่า เพราะหนูนิดมีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่น ผู้อื่นจึงกลับมาช่วยหนูนิด หนูนิดนำสมุนไพรกลับมาถึงบ้านและต้มให้คุณยายกิน ไม่นานคุณยายก็หายป่วย หนูนิดดีใจมาก คุณยายลูบศีรษะของหนูนิดอย่างอ่อนโยนแล้วกล่าวว่า หลานยายช่างเป็นเด็กที่มีความกตัญญูจริงๆ จากวันนั้นเป็นต้นมา หนูนิดยังคงดูแลคุณยายและช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ เธอเชื่อว่าเมื่อเรามีหัวใจที่กตัญญูและช่วยเหลือผู้อื่น โลกก็จะมอบสิ่งดีๆกลับมาให้เราเสมอ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความกตัญญูเป็นคุณธรรมที่สำคัญ เมื่อเรารักและดูแลผู้มีพระคุณ ไม่เพียงแต่เราจะได้รับความสุข แต่ยังได้รับน้ำใจและความช่วยเหลือจากผู้อื่นในยามที่เราต้องการด้วย